ประธานครับ คณะกรรมการผู้ร่วมประชุมทุกท่านครับวันนี้การประชุมกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนนะครับก็ จะเป็นเรื่องของ การที่จะต้องขึ้นของ คืนสุดท้ายก่อนก่อนที่จะเป็นภาพรวมของทุกวันก็คืออุบัติเหตุเกิดขึ้นทางถนนสามครั้งนะครับมีผู้บาดเจ็บสามคนนะครับเป็นชายสองคนหญิงในเรื่องของการขับรถเร็วเกินกำหนด หนึ่งรายรายนะครับแล้วเป็นเรื่องของปัจจัย ที่เกิดก็คือสภาพถนนนะครับสูงสุดเป็นถนนของกรมทางหลวงหนึ่งครั้งนะครับถนนอบตถนนหมู่บ้านสองครั้งนะครับจุดเกิดเหตุเป็นครั้งนะครับ ช่วงเวลาช่วงอายุที่เกิดอุบัติเหตุนะครับครับยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้าปีหนึ่งคนหกสิบครับ การนำส่งโรงพยาบาลนะครับ ข้อมูลเปรียบเทียบจำนวนครั้งของการเกิดอุบัติเหตุ การเสียชีวิตและการบาดเจ็บเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับของวันที่สี่มกราคมปีหกสี่เทียบกับแล้วลดไปหนึ่งนะครับลดไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผู้เสียชีวิตไม่มีครับผู้บาดเจ็บปีหกสี่ครั้ง อำเภอที่ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุห้าอำเภอนะครับ สำหรับขอโทษครับเจ็ดอำเภอครับอำเภอดอกคำใต้อำเภอภูกามยาวอำเภอเชียงคำครับ ข้อมูลสะสมนะครับของปีที่เกิดเหตุนั้น ของปีหกสี่ข้อมูลสะสมห้าสิบสองครั้ง สำหรับการเสียชีวิตปีหกสี่นั้นเสียชีวิตสองครั้ง สี่เราเสียชีวิตไปหกครับก็บวกขึ้นสี่นะครับ การบาดเจ็บนะครับ จำนวนครั้งสูงจำนวนครั้งน้อยลงจำนวนผู้บาดเจ็บ อำเภอจุนนะครับ สามครั้งเจ็บสามคนตายหนึ่งคนเชียงม่วนเกิด สามครั้งเจ็บสี่คนไม่มีตายนะครับแม่ใจเกิดสามครั้งเจ็บสาม
วันช่วงตรุษจีนสิ้นเดือนนี้ไม่เท่าไหร่ แต่จะเป็นช่วงสงกรานต์นะครับ ช่วงสงกรานต์ซึ่งดูต้องดูขึ้นกับสถานการณ์โอไมครอน แต่ว่าบทเรียนมันมี บางอย่างก็ส่วนหนึ่งแก้ไขได้ส่วนหนึ่งแก้ไขไม่ได้
ส่วนการเกิดอุบัติเหตุสูงสุดนะครับ นะครับ จังหวัด เชียงใหม่นะครับรองมาก็เป็นกาญจนบุรีแล้วก็นครศรีธรรมราช